Preview.
สวัสดีครับมาพบกับจ๊อจี้ในวันที่สองมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับจ๊อจี้วันนี้ก็กลับมาแล้วล่ะครับเรามาเริ่มต้นเดือนมีนาด้วยความสดใสกันดีกว่ากับจ๊อจี้กันดีกว่านะครับช่วงก่อนก็กลับไปทำใจแล้วครับห่างหายกันมาถึง ห้าหก วันนะครับก็คิดถึงกันอยู่กับพี่ๆน้องๆกับคนที่ติดตามในช่องของจ๊อจี้อยู่นะครับวันนี้จ๊อจี้ก็มั่นใจแล้วครับในศึกพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นะครับวันเสาร์เราก็จะมีบอลอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกากัลโช่เซเรียอาลาลีกาสเปนนะครับกลับมากันเหมือนเดิมแล้วครับจ๊อจี้คัดกันมาที่พรีเมียร์ลีกวันนี้เตะกันทั้งหมดอยู่เจ็ดคู่ด้วยกันนะครับเป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลนะครับสเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซนะครับเบรนท์ฟอร์ดพบกับเชลซีนิวคาสเซิลพบกับวูฟแฮมตันนะครับฟูลแลมพบกับไบรตันละครับเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมลูตันทาวน์พบกับแอสตันวิลล่านะครับก่อนจะไปรับชมและรับฟังทัศนะและบทวิเคราะห์ของจ๊อจี้กันในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้จ๊อจี้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊อจี้ทำผลงานคลิปดีๆคลิปต่อไปทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับยังไงก็ช่วยจ๊อจี้หน่อยนะครับส่วนคอบอลแบบ วี ไอ พี วันนี้มาแน่นอนแล้วครับมากันทั้งหมดทุกลีกเลยนะครับคอบอล วี ไอ พี ไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกนะครับมากันเต็มแล้วครับแอดไลน์มาที่ แอท เจ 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 ห้า ห้า แอท เจ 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 ห้า ห้า แอท เจ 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 ห้า ห้า อย่าลืมแอดนะครับไม่รอช้าแล้วครับไปรับชมและรับฟังบทวิเคราะห์และทัศนะของจ๊อจี้วันนี้กันดีกว่าครับไปครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มแล้วครับอัตราต่อรองลิเวอร์พูลต่อไปที่หนึ่งลูกนะครับฟอเรสต์อยู่ในอันดับสิบเจ็ดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะหกเสมอหกแพ้สิบสี่มียี่สิบสี่คะแนนนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับชนะสิบแปดเสมอหกแพ้สองนะครับมีหกสิบคะแนนนะครับสถิติผลงานที่เคยพบกันมานะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะสามนะครับฟอเรสต์ชนะหนึ่งนะครับพบกันมาแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับในนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเอาชนะฟอเรสต์มาได้สามประตูต่อศูนย์แล้วครับเรามาดูฟอร์มของฟอเรสต์ช่วงหลังกันดีกว่านะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยดูแล้วไม่เอาเอาเลยนะครับแพ้ไปถึงสามครั้งนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับในนัดล่าสุดแพ้กับแมนยูหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับแพ้กับแอสตันวิลล่าสองประตูต่อสี่นะครับเกมเยือนของพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อศูนย์ในเกมเหย้านะครับเสมอเชลซีศูนย์ประตูต่อศูนย์ในลีกคัพนะครับในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็มาชนะในช่วงต่อเวลานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชนะลูตันทาวน์นะครับสี่ประตูหนึ่งในเกมเหย้าแล้วครับฟอเรสต์นะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งแพ้สองนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้หนึ่งนะครับความพร้อมของฟอเรสต์ในวันนี้นะครับก็เกมกลางสัปดาห์ก็ ในศึก เอฟ เอ คัพที่แพ้แมนยูหนึ่งประตูศูนย์ก็ไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับนอกจากคนที่เจ็บอยู่แล้วอย่างนูโน่ตาวาเรสนะครับไอล่าโอไอล่าไอน่านะครับวิลลี่โบลลี่นะครับอิบราฮิมชองกาเล่คริสวูดนะครับฟอเรสมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีแมตต์เซลเป็นผู้รักษาประตูนะครับเนโกวิลเลียมฟิลิเป้มูริโลนะครับแฮร์รี่ทอฟเฟลโลดานิโลนิโคลัสโดมิงเกสแอนโทนีอีลังกามอร์แกนกิฟไวท์คัลลันฮัสสันโอดอยนะครับไตโวอาโวนียี่นะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับมีปัญหาตัวผู้เล่นที่แปดแข้งนะครับที่เดี้ยงอยู่แล้วละครับก็ช่วงนี้ก็ปัญหาบาดเจ็บรุมเร้านะครับเพราะไม่ทิ้งเลยสักถ้วยเลยละครับเข้ารอบมากันหมดทั้งสี่ถ้วยนะครับแถมพรีเมียร์ลีกก็ยังได้ชิงชัยชิงแชมป์กันอยู่ละครับบรรดาชื่อที่บาดเจ็บอยู่อย่างโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเดวิดนูเยสวาตารุเอนโดกับโดมินิกโซมอสไลน์นะครับต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายละครับส่วนทางด้านของอลิซงเบเกอร์โจเอลมาติปเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเคอร์ติสโจนไรอันกาเวนเบิร์ชเดียโกโจต้าก็น่าจะบาดเจ็บไม่ได้ลงในวันนี้ละครับลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีเคมินเคเลฮอลเป็นผู้รักษาประตูนะครับโจโกเมสอิบราฮิมโกนาเต้วากิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันนะครับเฮวิฮาวิอินเลียดอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์นะครับบ๊อบบี้คลาร์กคอนเนอร์แบลลี่โคดี้กักโปหลุยดีเอสลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องหมุนตัวนักเตะเอาเด็กลงมาเล่นบ้างละครับในวันนี้นะครับถ้าพวกอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าเดวิดนูเยสวาตารุเอนโดเดมินิกโซวัสไลไม่ผ่านความฟิตละครับแต่ถือว่าก็ยังทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวนะครับก็ยังรักษาฟอร์มของตัวเองได้นะครับดูแล้วไม่เสียสมดุลละครับแต่จอร์จี้ดูแล้วก็ยังมีรอยรั่วให้เจาะอยู่เยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลในชุดเด็กชุดนี้นะครับที่ชนะมาประกอบกับเคมินเคเรฮอลเนี่ยโอ้โหช่วงอยู่ในช่วง top form นะครับส่วนทางด้านของฟอเรสฟอร์มไม่เอาอ่าวเลยนะครับทั้งเย่าทั้งเยือนเนี่ยแพ้มาหมดเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าจอร์จี้คิดว่าออกมาน่าจะออกมาสูสีแล้วครับแต่อัตราต่อรองเนี่ยแหละครับลิเวอร์พูลต่อไปที่หนึ่งลูกนะครับจอร์จี้คิดว่ายังไงเสียลิเวอร์พูลก็ต้องมีชนะแล้วครับเรามาลุ้นเม็ดสองที่ลิเวอร์พูลกันนะครับไปที่ลิเวอร์พูลครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของสเปอร์นะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับอัตราต่อรองสเปอร์ต่อไปที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับสเปอร์นะครับอยู่อันดับห้านะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้หกนะครับมีสี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนคริสตัลพาเลซนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้สิบสองนะครับมียี่สิบแปดคะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมดีกว่านะครับเป็นสเปอร์ชนะไปสี่ครั้งนะครับคริสตัลพาเลซไปชนะไปหนึ่งครั้งนะครับในนัดล่าสุดสเปอร์เอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้สองประตูหนึ่งในบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับสเปอร์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับฟอร์มก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละครับดูแล้วก็ ไม่คงเส้นคงวานะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับวูฟนะครับหนึ่งประตูสองในเกมเหย้านะครับชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งในเกมเหย้านะครับเกมเยือนเสมอเอเวอร์ตันสองประตูต่อสองนะครับส่วนคริสตัลพาเลซนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับเป็นการชนะเบอร์ลี่สามประตูต่อศูนย์ในเกมเหย้านะครับเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งประตูหนึ่งในเกมเยือนแหละครับสเปอร์นะครับฟอร์มเกมเหย้าของพวกเขาสามนัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนคริสตัลพาเลซนะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับความพร้อมในวันนี้ของสเปอร์นะครับก็ไม่มีคนเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับตัวสำคัญสำคัญอย่างเปโดรปอโรก็ไม่ได้ลงแล้วครับในวันนี้นะครับมาโนโซโลมอนนะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับนอกนั้นอยู่กันครบเลยทีเดียวนะครับสเปอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีคูเยโมวิคาริโอเป็นผู้รักษาประตูนะครับอเมซอนรอยัลนะครับคริสเตียนโรเมโรแบ็กกี้ฟันเดเฟนเดสตินีอูโดกี้นะครับปาเปซาโรดิโกเบนตากูนะครับเดยันคูลูเชฟสกี้เจมส์แมดิสันซองเฮงมินริชาริสันแหละครับคริสตัลพาเลซนะครับตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆอย่างมาร์กูเกฮีนะครับชิคดูกูเร่มิเชลโอลิเซ่นะครับเจชูรุนรักซักยี่นะครับก็เป็นตัวที่ต้องใช้หมดเลยละครับมีถึงสี่คนด้วยกันนะครับคริสตัลพาเลซมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีแซมจอห์นสโตนเป็นผู้รักษาประตูนะครับโจเอลวอร์ดโยอาคิมแอนเดอร์เซนคริสโตเฟอร์ริชาร์ดนะครับดานิเอลมุนยอสอดัมวาตันเจฟเฟอร์สันเลอมาไทริกมิเชลนะครับอเบริชีเอเช่จอเดนอายิวออสซงเน่เอดูอาร์ละครับดูแล้วตัวผู้เล่นนะครับก็น่าจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วละครับคริสตัลพาเลซก็ใช้ชุดเดิมจากเอาชนะเบอร์ลี่มาได้สามประตูต่อศูนย์ในนัดที่แล้วนะครับก็ถือว่ามั่นใจพอสมควรแล้วครับสามนัดสองนัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับแพ้ในนัดล่าสุดให้กับไบรตันสี่ประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนแล้วครับก็ดูกระเตื้องขึ้นมาแล้วครับฟอร์มของคริสตัลพาเลซในช่วงนี้นะครับส่วนสเปอร์นะครับอย่างที่บอกแล้วครับฟอร์มในช่วงนี้ของพวกเขาไม่คงเส้นคงวานะครับแม้จะได้ตัวเต็มกลับมาก็ถือว่าฟอร์มตกลงไปกว่าช่วงที่ตัวไม่เต็มอีกนะครับก็ดูยังไงยังไงอยู่ล่ะครับอัตราต่อรองสเปอร์ต่อไปที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับจอร์จี้คิดว่าเยอะไปหน่อยแล้วครับประกอบกับฟอร์มของสเปอร์ไม่คงเส้นคงวาด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล้วครับจอร์จี้เลยให้ไปที่คริสตัลพาเลซครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของแบรนท์ฟอร์ดนะครับพบกับเชลซีนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับอัตราต่อรองเชลซีต่อไปที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแบรนท์ฟอร์ดอยู่ในอันดับ สิบหก นะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบหก นัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สิบห้านะครับมี ยี่สิบห้า คะแนนนะครับส่วนเชลซีนะครับอยู่ในอันดับ สิบเอ็ด นะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดชนะสิบเสมอห้าแพ้สิบนะครับมี สามสิบห้า คะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นทางด้านของแบรนท์ฟอร์ดนะครับโอ้โหที่ดูดีกว่านะครับชนะไปถึงสามครั้งนะครับเชลซีชนะหนึ่งครั้งเป็นการเสมอหนึ่งครั้งนะครับในนัดล่าสุดแบรนท์ฟอร์ดก็มาอัดเชลซีถึงบ้านด้วยนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เตะในบ้านของแบรนท์ฟอร์ดนะครับเรามาดูฟอร์มของแบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังสุดนะครับดูเละเทะเหมือนกันนะครับแพ้ไป สาม นัดรวดเลยทีเดียวนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้กับแมนซิตี้รวมเป็นสี่นัดนะครับแพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับในนัดล่าสุดแพ้กับเวสต์แฮมนะครับสองประตูต่อสี่ในเกมเยือนแล้วครับแพ้กับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนแพ้กับลิเวอร์พูลสี่ประตูต่อหนึ่งในเกมเหย้าแล้วครับส่วนเชลซีนะครับฟอร์มช่วงหลังดูดีเหลือเกินนะครับชนะสามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะลีดสามต่อสองในเกมเหย้า เอฟ เอ คัพแล้วครับเสมอลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์ในลีกคัพนะครับเสมอแมนซิตี้หนึ่งประตูหนึ่งในเกมเยือนนะครับชนะชนะคริสตัลพาเลซสามต่อหนึ่งในเกมเยือนแล้วครับชนะแอสตันวิลล่าสามต่อหนึ่งในเกมเยือนนะครับแบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนะครับแพ้สองนะครับส่วนเชลซีฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาในชุดเดิมที่บุกพ่ายให้กับเวสต์แฮมนะครับสองประตูต่อสี่เพราะไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมมาเลยนะครับตัวสำคัญสำคัญอย่างอารอนฮิกกี้อีธานพินน็อกบิยองเอมโบโมโจชัวดาซินวานะครับก็ยังบาดเจ็บอยู่เหมือนเดิมแล้วครับไม่ได้ลงสนามในวันนี้นะครับแบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยมีมาร์คเฟคเคนเป็นผู้รักษาประตูนะครับมาติอาร์ตโยเกนเซนนะครับคริสตอฟอาเยอร์นะครับนาธานคอนลินแมตต์ไลเออร์สราฟนะครับฟององเยกานะครับคริสเตียนนอร์การ์ดมาติอาร์ตเยนเซนนะครับเซอร์คิโอเรกิลอนอีวานโตนี่อีนิออนโมบายแล้วครับส่วนเชลซีนะครับเชลซีนะครับน่าจะยึดชุดเดิมที่เอาชนะลีดมาได้สามประตูต่อสองแล้วครับแต่ยังคงขาดตัวหลักอย่างเช่นริชเจมส์นะครับเบอร์นัวบาดิเอชิเล่นะครับมาร์โกกูเรยาเวสลีย์อูโกชุกบูนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับก็ถือว่าบาดเจ็บเยอะอยู่นะครับเชลซีนะครับเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเยเย่เปโตรวิชเป็นผู้รักษาประตูนะครับมาโลกุสโตนะครับเอ็กเซลดีซาซี่เดวี่โควิลนะครับเบนชิดเวลมอเชสไซเซโดนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสโคพาเมอร์คอนเนอร์กาลเกอร์ลาฮิมสเตอร์ริงนิโคลัสเจ็คสันแล้วครับวันนี้ถ้าเชลซีกับแบรนฟอร์ดนะครับก็ยึดชุดเดิมมาก็ถือได้ว่าแตกต่างกันแล้วครับแบรนฟอร์ดแพ้มาเชลซีชนะมานะครับแบรนฟอร์ดนะครับโชคดีวันนี้ได้เล่นในบ้านแล้วครับน่าจะต้องทำแต้มหนีโซนอันตรายแล้วครับตอนนี้ห่างจากโซนอันตรายแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับวันนี้ยังไงเสียก็ต้องงัดฟอร์มเก่งแล้วครับที่แพ้มาก็ถือว่าเป็นเกมเยือนนะครับเกมเหย้าแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าไม่ขาดนะครับมาขาดกันอยู่ที่ความเฉียบคมของลิเวอร์พูลนี่เองนะครับโดนไปถึงสามเม็ดนะครับวันนี้มาเจอกับเชลซีนะครับที่เพิ่งเตะบอลโอ้โหเยอะเลยทีเดียวแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกลางสัปดาห์เตะอีกนะครับกรอบสุดๆแล้วครับเชลซีในวันนี้นะครับถึงแม้จะไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมก็สภาพนักเตะแหละครับเพราะพวกเขามีตัวเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เยอะไปจากนี้แล้วนะครับอัตราต่อรองเชลซีต่อไปที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับจอร์จี้คิดว่าแบรนฟอร์ดยันเสมอได้ถึงกับชนะเลยนะครับมีเสมอกับชนะที่แบรนฟอร์ดครับไปที่แบรนฟอร์ดครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของนิวคาสเซิลนะครับอันดับสิบพบกับวูฟอันดับเก้านะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับอัตราต่อรองนิวคาสเซิลต่อไปที่ ศูนย์จุดห้า แล้วครับนิวคาสเซิลนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดนะครับมีสามสิบเจ็ดคะแนนส่วนวูฟแฮมตันนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดยี่สิบหกนัดเช่นเดียวกันนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สิบมีสามสิบแปดคะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ เป็นการเสมอ สอง นัดนะครับนิวคาสเซิลชนะ สอง นัดนะครับวูฟชนะ หนึ่ง นัดนะครับนิวคาสเซิลในฟอร์มการเล่นของพวกเขานะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเสมอไปซะเยอะเลยทีเดียวนะครับเสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง นะครับในนัดล่าสุดเสมอกับแบล็กเบิร์นนะครับหนึ่งประตูหนึ่งในเกมเยือนนะครับแพ้กับอาร์เซนอลสี่ประตูหนึ่งในเกมเยือนนะครับเสมอบอร์นมัธนะครับสองประตูสองในเกมเหย้านะครับวูฟแฮมตันนะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดถือว่าแจ่มจรัสนะครับชนะไปถึง สี่ ครั้งนะครับแพ้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนัดล่าสุดเอาชนะไบรตันหนึ่งประตูศูนย์ในเกมเหย้าในศึก เอฟ เอ คัพนะครับชนะเชฟยูหนึ่งประตูศูนย์ในเกมเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับชนะสเปอร์สองประตูหนึ่งในเกมเยือนนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งเหย้าทั้งเยือนแจ่มจรัสไปหมดเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนวูฟนะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้หนึ่งนะครับนิวคาสเซิลนะครับเพิ่งเอาชนะแบล็กเบิร์นมาได้นะครับในศึก เอฟ เอ คัพดวลเป้าสี่ประตูต่อสามนะครับจะไม่มีชื่อของคาลัมวิลสันนะครับโชเอลินตันแมทธิวทาเกตนิกโป๊ปสี่แข้งที่เดี้ยงค้างสต็อกอยู่แล้วนะครับแถมยังมีตัวที่ติดโทษแบนอย่างซานโดโตนาลีด้วยนะครับก็ไม่น่าส่งผลกระทบต่อทีมสักเท่าไหร่นะครับนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีมาตินดูบราฟกาเป็นผู้รักษาประตูนะครับคีแรนทิปเปียฟาเบนซาสเวนบอตมันนะครับแดนเบิร์นชอนลองสตาร์บูโน่กิมาไรลูอิสไมลี่มิเกลอามิรอนนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีออดอนกอร์ดอนนะครับวูฟนะครับวันนี้ความพร้อมของพวกเขาที่เพิ่งเอาชนะไบรตันมาได้หนึ่งประตูศูนย์นะครับก็เฉพาะทีมใหญ่เหลือเกินนะครับมีคนเจ็บอยู่คนเดียวอย่างมาเทอุสคุนย่านอกนั้นอยู่กันครบเลยทีเดียวนะครับถึงว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยโอ้โหแจ่มจรัสเหลือเกินนะครับวูฟมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีโซเซซาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแม็กซิมิเลียนคิวแมนนะครับเครกดอสันโตติโกเมสเนลสันเซเมโดมาริโอเอเลมิน่านะครับชาวโกเมสรายานไอดูรีชองริกเนอร์เบลกาดนะครับปาโบซาราเบียนะครับเปโดเนโตล่ะครับช่วงนี้อย่างว่าล่ะครับฟอร์มของวูฟโชฉลิวใช้ใช้ไลเหลือเกินนะครับวิ่งชิวฉลิวไปเลยล่ะครับถือว่าโอ้โหอย่างที่บอกแหละครับวูฟเนี่ยโอ้โหสี่นัดหลังเนี่ยความใช้ไปถึงสามนัดนะครับเก็บไปถึงเก้าแต้มเลยทีเดียวนะครับออกมีบอลถ้วยด้วยนะครับก็กำชัยไปสามนัดแล้วครับถือว่าฟอร์มเนี่ยพวกเขาเนี่ยแจ่มจรัสไปเลยแล้วครับแต่นิวคาสเซิลนะครับสวนทางกันนะครับก็ต้องเผชิญกับวิบากกรรมขั้นสุดแล้วครับด้วยการปาชัยห้านัดจากเก้านัดที่ผ่านมานะครับกำชัยแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับหนักไปทางเสมอแล้วครับหลังๆแล้วครับวันนี้จอร์จี้คิดว่าฟอร์มแตกต่างกันเหลือเกินแล้วครับแต่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านนะครับดุดันเนี่ยความดุดันเหมือนเดิมเลยครับวูฟเนี่ยโอ้โหเฉพาะทีมใหญ่กว่าแล้วก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับอัตราต่อรองนิวคาสเซิลต่อไปที่ ศูนย์จุดห้า จอร์จี้คิดว่าวูฟไม่ช้ำครับตัวผู้เล่นเปลี่ยนเยอะเหลือเกินนะครับมีตัวบาดเจ็บแค่คนเดียวจอร์จี้ไปที่วูฟแฮมตันครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของฟูลแลมอันดับสิบสองนะครับพบกับไบรตันอันดับเจ็ดแล้วครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับอัตราต่อรองฟูลแลมต่อไปที่เสมอแล้วครับเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับฟูลแลมแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดนะครับชนะเก้าเสมอห้าแพ้สิบสองมีสามสิบสองคะแนนนะครับส่วนไบรตันนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้เจ็ดมีสาม สิบเก้า คะแนนแล้วครับเรามาดูผลงานที่พบกันมานะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็นการเสมอสามนัดนะครับฟูลแลมชนะสองนัดนะครับไบรตันไม่เคยชนะฟูลแลมเลยนะครับในนัดล่าสุดไบรตันก็เสมอฟูลแลมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มของฟูลแลมนะครับช่วงหลังก็ไม่แพ้ใครละครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเป็นการเอาชนะแมนยูสองประตูหนึ่งในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกนะครับแพ้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูสองในเกมเหย้านะครับชนะบอร์นมัธสามประตูหนึ่งในเกมเหย้านะครับส่วนทางด้านของไบรตันนะครับฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับในนัดล่าสุดแพ้กับวูฟนะครับศูนย์ประตูหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพแล้วครับเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งประตูหนึ่งในเกมเหย้านะครับชนะเชฟยูห้าประตูศูนย์ในเกมเยือนนะครับฟูลแลมนะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนไบรตันนะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งแพ้สองนะครับฟูลแลมนะครับยังไม่สามารถใช้งานของชาวเปานินยานะครับกองกลางที่ติดโทษแบนแล้วครับส่วนตัวเจ็บอย่างราอูลคิมิเนสก็ยังไม่หายเจ็บนะครับก็ถือว่าเจ็บแค่สองคนเท่านั้นนะครับถือว่ายังไม่ส่งผลกระทบต่อทีมสักเท่าไหร่ละครับฟูลแลมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีแบนเรโนเป็นผู้รักษาประตูนะครับติโมธีคาสตานะครับโตชินอาดาราบิโอโยนะครับเควินบาซี่นะครับแอนโทนีโรบินสันเฮริสันริดซาซาลูคิสนะครับแฮร์รี่วิลสันแอนเดสเปเรล่านะครับอเล็กอีโวบี้นะครับโรดิโกมูเนสความพร้อมของไบรตันนะครับวันนี้ก็ยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานของบิลลี่กิลมัวนะครับกองกลางตัวหลักนะครับติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนตัวเจ็บกองกลางอย่างคารุมิโตมะคีแมนก็บาดเจ็บนะครับโซโลมอนมาร์แจ็คอินเชลวูดนะครับเจมมิลเนอร์ชาวเปโดนะครับตัวหลักๆทั้งนั้นแหละครับมีปัญหารุมเร้าแล้วครับไบรตันในวันนี้นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีบาร์ตเฟอร์บุเกนเป็นผู้รักษาประตูนะครับอีกอร์ฮูริโอนะครับเยนพันเยพอไฟเฮเก้นะครับลูอิสดังเปอร์วิสเอสตูปินยานะครับปาสการโกรากาลอสบาเลบ้านะครับซิมองอาเดงกานะครับฟากุนโดบูเอบูโอนานะครับนอตเต้ฮูริโอซิโซนะครับเดนนี่วิลเบกอย่างที่บอกนะครับวันนี้ฟูลแลมมีโอกาสชนะแบบสูงเลยนะครับเพราะผลงานช่วงหลังของพวกเขานะครับตลอดเจ็ดนัดสุดท้ายนะครับสามารถกำชัยไปถึงสามครั้งนะครับเสมอสองแพ้สองนะครับผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นสิบประตูด้วยกันนะครับสามารถกำชัยเหนืออาร์เซนอลบอร์นมัธแล้วก็แมนยูด้วยนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยโอ้ชนะมาด้วยช่วงที่แมนยู top form ด้วยนะครับไบรตันนะครับวันนี้มาเยือนด้วยสภาพนักเตะที่กรอบนะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ละครับทั้งเตะกลางสัปดาห์ในศึก เอฟ เอ คัพมาด้วยละครับทำให้วันนี้เสียเปรียบทั้งมาเยือนแล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บความอ่อนล้าของนักเตะด้วยนะครับอัตราต่อรองในวันนี้ฟูลแลมต่อเสมอนะครับจอร์จี้ให้ไปที่ฟูลแลมครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของเอเวอร์ตันนะครับพบกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับอัตราต่อรองเอเวอร์ตันต่อไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเอเวอร์ตันนะครับอยู่ในอันดับสิบห้านะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดยี่สิบหกนัดนะครับชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดนะครับมี ยี่สิบห้า คะแนนนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับอยู่ในอันดับแปดแล้วครับแข่งไปแล้วยี่สิบหก ยี่สิบหก นัดนะครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ เก้า นะครับมี สามสิบเก้า คะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับชนะ สาม เอเวอร์ตันชนะ สอง นะครับในนัดล่าสุดเนี่ยเวสต์แฮมเอาแพ้ครับเอเวอร์ตันนะครับคาบ้านเลยทีเดียวนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเอเวอร์ตันนะครับฟอร์มการเล่นของพวกเขาห้านัดหลังสุดนะครับเป็นการเสมอถึงสาม สี่ นัดนะครับแพ้หนึ่งนัดนะครับเสมอไบรตันหนึ่งประตูหนึ่งในเกมเยือนเสมอคริสตัลพาเลสหนึ่งประตูหนึ่งในเกมเหย้าแล้วครับส่วนฟอเรสต์นะครับขออภัยครับเวสต์แฮมนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับเป็นการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสี่ประตูสองในเกมเหย้านะครับแพ้กับฟอเรสต์ศูนย์ประตูสองในเกมเยือนแล้วครับดูแล้วเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้แมนยูศูนย์ประตูต่อสามด้วยนะครับส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมานะครับเสมอมาถึงสามนัดนะครับเวสต์แฮมนะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับความพร้อมของเอเวอร์ตันในวันนี้นะครับก็มีตัวหลักอย่างอาร์โนลดานยูมาที่บาดเจ็บนะครับเดลี่แอลลี่นี่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อทีมแล้วละครับก็ใช้โดมินิกคาเวิร์ดเลวินออกไปล่าเป้าก็ไม่น่ามีปัญหาละครับเอเวอร์ตันมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับโดยมีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูนะครับเบนกอดฟี่นะครับเจมส์ทาคอฟสกี้จาเรตเบนเวตนะครับวิกทาลี่มิโคเลนโกนะครับเจคเฮนริสันเจมส์กัปเนอร์นะครับอามาดูโอนาน่าเดไวท์แม็กนิวอับดุลไลดูกูเร่นะครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนะครับก็ถือว่า squad ทีมใหญ่เหมือนกันนะครับตัวติดโทษแบนมีอย่างเควินฟิลิปคนเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่มีนักเตะที่เลือกสรรเยอะเลยทีเดียวแล้วครับเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีอัลฟองโซ อาเรโอลาเป็นผู้รักษาประตูนะครับวลาดิเมียร์ฟูคานะครับเคิร์ตซูมาคอนสแตนตินอสมาโบรปานอสนะครับอเมซอนพามาลีนะครับโทมัสซูเซกเฮสันอาวาเรสนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสเจมส์วอร์ดพลานะครับลูคัสปาเกตาเจราร์ดโบเว่นนะครับเวสต์แฮมนะครับผลงานช่วงก่อนหน้านี้ก็ออกทะเลพ่ายยับมาเลยนะครับจนน่าอับอายแล้วครับแต่ล่าสุดนะครับคืนฟอร์มมาได้ด้วยการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้สี่ประตูต่อสองในเกมเหย้านะครับแต่มันก็เป็นเกมเหย้าแล้วครับที่พวกเขาเนี่ยถนัดอยู่แล้วนะครับส่วนเกมเยือนที่พวกเขาไม่ถนัดนะครับแพ้ให้กับฟอเรสต์ ศูนย์ สอง แพ้กับแมนยู ศูนย์ สาม เนี่ยแพ้เนี่ยยังยิงไม่ได้เลยสักลูกนะครับฟอร์มเกมเยือนของพวกเขานะครับวันนี้กองหน้าตัวหลักอย่างอาร์นาลดายูมาก็บาดเจ็บด้วยนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับพวกนี้ก็ต้องช่วงนี้พวกเขาก็ต้องดิ้นรนหนีตายแล้วครับในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก่อนโค้งสุดท้ายแล้วครับนับว่าโอ้โหมีคนทีมที่ลุ้นหนีตายก็น่าจะลูตันฟอเรสต์เบนฟอร์ดแล้วก็เอเวอร์ตันแหละครับที่แต้มใกล้เคียงกันอยู่แหละครับก็ได้กำลังใจแล้วครับได้ข่าวดีมาด้วยนะครับเอเวอร์ตันนะครับได้แต้มกลับมาสี่แต้มนะครับก็น่าจะเล่นดีพอสมควรในนัดนี้นะครับดูแล้วอัตราต่อรองเอเวอร์ตันนะครับต่อไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับอันดับสิบห้าต่ออันดับแปดนะครับจอร์จี้คิดว่าราคามันก็แปลกๆแล้วนะครับดังนั้นไปที่เอเวอร์ตันครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของลูตันพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับอัตราต่อรองแอสตันวิลล่าต่อไปที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า แล้วครับเรามาดูว่าสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับสี่นัดหลังสุดนะครับเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับแอสตันวิลล่าชนะสองลูตันชนะสองนะครับในนัดล่าสุดก็แอสตันวิลล่าชนะลูตันมาได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับลูตันนะครับฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินนะครับพอแพ้มารวดแล้วครับห้านัดเก็บได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับจึงร่วงมาเป็นอันดับสิบแปดนะครับแพ้กับแมนซิตี้สองประตูต่อหกในเกมเหย้า เอฟ เอ คัพแล้วครับแพ้กับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูสี่ในเกมเยือนแล้วครับแพ้กับแมนยูสองประตูหนึ่งในเกมเหย้าแพ้กับเชฟยูสามประตูหนึ่งในเกมเหย้าแล้วครับแอสตันวิลล่านะครับฟอร์มของพวกเขาห้านัดหลังสุดนะครับแพ้สองชนะสามนะครับชนะฟอเรสต์สี่ประตูสองในเกมเหย้านะครับชนะชนะฟอเรสต์สี่ประตูสองในเกมเหย้านะครับชนะฟูลแลมสองประตูหนึ่งในเกมเยือนแล้วครับแอสตันวิลล่านะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนทางด้านของลูตันนะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสองนะครับลูตันทาวน์นะครับต้องเช็คฟิตของอะไรจาอาเดบาโยนะครับกองหน้าจอมแกร่งที่เจ็บจนพลาดเกมแพ้กับแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ที่ยังวืดอยู่กับตันทีมอย่างลอมล็อกเยอร์ก็ยังไม่หายนะครับแมตต์เฮนเดอร์เซนแมตต์เฮนเดอร์เซนนะครับมาเวลัสนากัมปาละครับลูตันมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีโทมัสคาเมนสกี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับริสเบิร์กนะครับกาเบรียลโอโชเดเดนแมงกี้นะครับจีโดชีออกเบนเน่นะครับจอร์แดนคลาร์กล็อกบัคลีย์เอฟฟี่ดอปตี้นะครับคาตันมอริสตาฮิซงนะครับคาลลี่วูสโรนะครับส่วนแอสตันวิลล่านะครับวันนี้ไม่สามารถใช้งานของจอห์นดูรานเอมิเลียโนบูเอนเดียบูบาก้ากามาร่านะครับไทโรนมิงเดียโก้คาร์ลอสนะครับคงแข็งกันเดี้ยงอย่างต่อเนื่องแหละครับก็นอกนั้นอยู่กันครบนะครับน่าจะใช้ชุดใหญ่ลงทำการแข่งขันในวันนี้นะครับก็หลังๆมาก็ชนะมารวดแหละครับชุดที่ชนะฟอเรสต์มานะครับแอสตันวิลล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเอมิเลียโนมาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะครับมัตทิวเคสเคอร์ลองมองเล่นะครับคอลัมแชมเบอร์นะครับลูก้าดิวดักกัสลุยนะครับจอห์นแม็กกินนะครับไลออนไบลี่ยูรี่ตีละมองนะครับจาคอบแรมซี่โอลี่วัตกินแหละครับแอสตันวิลล่านะครับมีความมั่นใจมากเลยทีเดียวนะครับสองครั้งหลังสุดเนี่ยพวกเขากำชัยมาทั้งสองครั้งนะครับยิงรวมกันไปถึงครึ่งโหลเลยทีเดียวนะครับเสียแค่สามก็สวนทางกับทางลูตันนะครับโอ้โหพ่ายยับเลยทีเดียวนะครับลูตันเนี่ยผลงานออกทะเลไปเยอะเลยทีเดียวนะครับโดนยิงไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสี่นัดหลังเนี่ยที่แพ้มาเนี่ยโอ้โหโดนยิงไปถึงสิบห้าลูกด้วยกันนะครับวันนี้มาโคจรมาเจออย่างแอสตันวิลล่าทีมอันดับสี่ด้วยนะครับที่เล่นโต้กลับได้ดีเหลือเกินนะครับก็ไม่น่ารอดแล้วครับแถมยังมีศึกกลางสัปดาห์ เอฟ เอ คัพมาด้วยนะครับที่แพ้แมนซิตี้หกประตูต่อสองนะครับทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยดูแล้วน่าจะฟิตกว่าแล้วก็ฟอร์มดีกว่ากำลังใจดีกว่าแล้วครับนัดนี้ไม่น่ารอดแล้วครับแอสตันวิลล่าต่อไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จอร์จี้ให้ไปที่วิลล่าครับก็จบการวิเคราะห์บอลกันในวันนี้กันไปแล้วนะครับสำหรับจอร์จี้ในช่องของจอร์จี้นะครับเรามาสรุปทัศนะและบทวิเคราะห์ของจอร์จี้กันดีกว่านะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของ Nottingham Forest พบกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนะครับขออภัยนะครับ ให้ไปที่ลิเวอร์พูลครับสเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซนะครับจอร์จี้ให้ไปที่พาเลซครับเบรนท์ฟอร์ดพบกับเชลซีนะครับจอร์จี้ให้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับนิวคาสเซิลพบกับวูฟแฮมตันนะครับจอร์จี้ให้ไปที่วูฟแฮมตันครับฟูลแลมพบกับไบรตันนะครับจอร์จี้ให้ไปที่ฟูลแลมครับเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมนะครับจอร์จี้ให้ไปที่เวสอ่าเอเวอร์ตันนะครับลูตันทาวน์พบกับแอสตันวิลล่านะครับจอร์จี้ให้ไปที่วิลล่าครับก็ชอบก็ตามขัดก็สวนได้เลยนะครับมันเป็นเพียงทัศนะและบทวิเคราะห์ของจอร์จี้เท่านั้นนะครับแต่ก็พรีเมียร์ลีกนี่ก็เจาะลึกเหลือเกินนะครับจอร์จี้ก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้จอร์จี้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จอร์จี้ทำผลงานคลิปดีๆคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันทุกวันนะครับส่วนคอบอลแบบ วี ไอ พี นะครับคอบอลแบบเดินทางแบบต่อเนื่องนะครับพูดคุยกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแอดไลน์มาที่ เอช เจ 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 ห้า ห้า เอช เจ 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 ห้า ห้า อย่าลืมแอดนะครับส่วนวันนี้จอร์จี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี